มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับล่าสุดที่บ่อยากเอามาเว้าหรอกครับ ซึ่งมันก็มี ป้าคนหนึ่งก็บ่ขอเอ่ยนามเอ่ยชื่อเพิ่นหรอกครับเนาะ ว่าเป็นยูทูบเบอร์ นี่แหละครับอยากดังแต่ว่าก็เลยไปเว้าในสิ่งที่บ่สมควรเว้าเฮ็ดให้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเนาะครับก็เกิดการ คอมเมนต์กันใน บ้านฮัก ab นะครับ เกิดประเด็นนี้ขึ้นมาจนบอสบอยนะครับก็ได้ มา ไลฟ์สดนะครับว่า ป้าคนนี้นะครับก็เป็นคนที่รู้คนเก่งอยู่นะครับแต่ว่าในการเฮ็ด YouTube นี่ ซึ่งบางครั้งนะครับมันก็มีรายได้เพราะว่าโฆษณามันเข้านะครับมันบ่แม่นว่า เฮ็ดเล่นๆหัวๆนะครับหรือว่า เพจก็ดีนะครับมันก็เฮ็ดให้มีรายได้ ซึ่งบางคนนะครับคอนเทนต์สิมัน ก็แตกต่างจากหมู่บางคนก็อยากเฮ็ดให้มันเป็นกระแสดราม่าขึ้นมา เพื่อสิหวังยอดวิวยอดไลค์นะครับ แต่ว่ามันบ่แม่นจังซั่นทุกอย่างนะครับ การเว้าการจาเนี่ยมันก็ต้องมีขอบเขต ใน ช่องตัวเจ้าของนะครับหรือว่าสิไปว่าผู้อื่นเพื่อสิเป็นกระแสให้ยอดวิวในช่องตัวเองขึ้น มันก็บ่แม่นนะครับ บอสบอยก็ได้ออกมาเว้าแล้วครับแต่ว่าผมบ่อยากเว้าในส่วนนี้เนาะครับก็สิขอเว้าในเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องที่มันดีกว่านี้ จังเน็ตไอดอลที่มีนะครับชื่อดังล่าสุดนี่ก็ ยายนี่นะครับ ยายนี่ก็ใจปั้มนะครับ จ้างบอสบอยกับซอแอนนะครับไปให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ขอนแก่นนะได้เบิ่งฟรีนะครับ แล้วบอกว่า ลบปมในอดีต อยู่บ้านนะครับอยากจนหลายอยากสานฝันอยากจ้างหมอลำชื่อดังสักครั้งหนึ่งนะครับ โดยหมอลำคณะที่ยายนี่ต้องการก็คือ บอสบอยกับซอแอนซึ่งเราบอกว่าเราเป็นแฟนคลับมาก่อนนะครับ ก็เรียกว่า ปังที่สุดนะครับ สำหรับเน็ตไอดอลชื่อดังที่บ่มีไผสิบ่ฮู้จักวางสันก็ว่าได้นะครับสำหรับยายนี่สวีเดน สาวใหญ่ที่โด่งดังมาจากการกินผัก ที่ชอบเป็นชีวิตจิตใจ จนมีคนติดตามนะครับหลักล้านนะครับ พร้อมกลับมาอยู่ประเทศไทย แล้วก็ขายอาหารเสริมตอนนี้นะครับรวยเป็นร้อยล้าน ก็ล่าสุดนะครับ Facebook ส่วนตัวของยายนี่ครับได้โพสต์ ภาพงานบุญสุดยิ่งใหญ่ที่จ้างหมอลำชื่อดังอย่างบอสบอยนะครับกับซอแอนคือหมอลำใจเกินร้อย เพิ่นว่าอยากสานฝันตัวเองนะครับ ฝันว่าอยากมีโอกาสจ้างหมอลำสักครั้งหนึ่ง มาเล่นที่บ้านเกิด ยายนี่เปิดใจว่าสมัยก่อนเป็นเด็กบ้านยากจนมากนะครับลำบากหลายหาอยู่หากินก็ยาก ไปใส่อยากไปเบิ่งหมอลำนะครับหอบลูกหอบหลานใส่แอวย่างไปเบิ่งหมอลำ จะว่าจักโลนะครับกว่าสิฮอด ก็ซึ่งใจคิดว่าสักมื้อหนึ่งนี่ ถ้ารวยขึ้นมา มีเงินพอที่สิจ้างหมอลำ ก็สิจ้างมาให้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายนะครับญาติพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นจริงแล้ว ส่วนตัวของยายนี่นะครับเป็นแฟนคลับของบอสบอยกับซอแอนอยู่แล้ว พร้อมกับทิ้งท้ายว่าครับว่า สิบหกมกรานี้เจอยายนี่หน้าฮ้านแน่นอน แล้วก็เตรียมตัวเจอกันนะครับอยู่บ้านยายนี่มีคนเข้ามาในคอมเมนต์นี่หลายแห่งนะครับ ก็เพิ่นก็ว่าโอ้ยสุดยอดมากยายนี่สุดยอดมากค่ะ มันก็เฮ็ดยากนะครับผู้ที่เพิ่นร่ำรวยแล้วก็ยังคิดฮอดบ้านฮอดซองนี่แหละครับความกตัญญูกตัญญูของคนอีสานบ้านเฮา มันก็ว่าได้นะครับแม่นไปอยู่ไสไปอยู่ต่างประเทศกลับมาไทยเพิ่นบ่ได้ลืมบุญลืมคุณหรอกครับเห็นบ่เพิ่นได้แฟนต่างประเทศ ส่วนมากแฟนต่างประเทศก็สิ ฮักคนไทยนะครับเพราะว่าคนไทยเป็นคนกตัญญู ซึ่ง คลิปก่อนๆก็เว้าเรื่องความกตัญญูมากครับล่ะครับว่า บ่ว่าสิเป็นบอสบอยหรือว่าไผก็ได้นะครับ ในคณะหมอลำพอเอเพิ่นก็ได้เว้านะครับว่าความกตัญญู ของบอสบอยนั้น คักอีหลี มีหยังเพิ่นปรึกษา เพิ่นบ่ลืมนะครับมีหยังก็ซอยเหลือกันบ่ว่าพอสมจิตบ่ท้องจังซี่นะครับ เพิ่นก็ไปนะครับสวัสดีปีใหม่บอสบอยก็ไปก็เห็นก็อยู่ใน เพจในไลน์ก็เห็นอยู่นะครับในรูปตลอดเวลา บกะนี่แหละครับเพิ่นก็สิไปสร้างความสุขความม่วนความซื่นให้เฮานะครับ ก็หวังว่า พี่น้องหรือแฟนคลับยายนี่เองหรือว่าบอสบอยกับซอเองนะครับก็สิได้เจอกันนะครับก็คงสิเต็มที่แล้วครับมื้อนั้น ก็คงเจอกันนะครับผู้ใดก็ได้ อย่าพลาดนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ไป เบิ่งฟรีแล้วครับ ไปตะโตแต่ว่าก็เอาศาสตร์ไปนำก็ดีนะครับมันจังสีได้ปูนังนำ แต่ว่าก็ไปตะเว้นเนี่ยแหละครับย่านบ่มีหม่องนั่ง เดี๋ยวผมสิ เอาเรื่องเล่านะครับของยายนี่มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่ายายนี่นะครับ เราคือ ได้มาถึงขนาดนี้ ผมสิบอกให้ฟังนะครับ ยายนี่นะครับก็คือหนูนาสวีเดนแฟนเพจนะครับเป็นไอดอลการจกส้มตำนะครับตอมจกตำบักฮุงเขานี่นะครับ คนติดตามเนี่ยเป็นสองล้านนะครับบ่ว่าหน่อยนะครับหลายครับก็แห้งอยู่ แล้วก็บ่มีผู้ใดนี่บ่ฮู้จักหรอกครับว่า เรากินตำบักฮุงได้อรรถรสขนาดไหน ของการจกข้าวปุ้นนี่นะครับแล้วก็กับตำบักฮุง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับหนูนาสวีเดนแฟนเพจนี่เฮ็ดให้คนหูจักแล้วก็อยากกินผักตามยายนี่ หลังจากลีลาการกินนะครับที่เอาน้ำลายนี่ไหลไปตามๆกันนะครับ จนแฟนเพจหลายแห้งครับ ยายนี่ก็เป็นสาวอีสานวัยสี่สิบสามปีนะครับเรียกตัวเองง่ายๆว่ายายนีโดยบุคลิกที่ดูธรรมชาตินะครับเป็นกันเอง ก็ต่างคนพากันเรียกว่ายายนี่นะครับ ส่วนหนูนาก็ตั้งชื่อตามแฟนเพจนะครับก็มาจากชื่อลูกสาวนั่นเอง ลูกครึ่งไทยสวีเดน ยายนี่เองนะครับก็ได้แต่งงานกับสามีที่เป็นชาวสวีเดนนะครับแล้วก็การตำบักฮุงแล้วก็กินผักของยายนี่นะครับ น่าสนใจเป็นอย่างมาก พอทุกอย่างเฮ็ดลงไปในจานนะครับโอ้ยเป็นตาอยากเป็นตาแซ่บน้องเน่าอีหลีอยู่ครับ ครบเครื่องครับบ่ต้องห่วง มีหอดบักกะถินโอ้ยสูแนวนะครับสะระแหน่ใส่สูแนวมีหอดบักสะตอพริกไทยโอ้ย แล้วก็ยายนี่นะครับเปิดเพจมาสามปีก็เริ่มการถ่ายทอดคลิปลูกสาวจนถึงการอัปเดตชีวิตของยายนี่เองนะครับได้ทำอาหารกินเองแล้วก็ลีลาท่าทางที่จกข้าวปุ้นนะครับกับ ตำบักหุ่งมันแสบหลายก็เลยเห็นให้คนติดตามหลาย แล้วก็ยายนี่ส่วนมากนะครับได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผักที่เอามานะ ก็เป็นผักสดปลอดสารพิษ น่ากินครับ แล้วก็ทำอาหารอีสานนะครับใส่ผักแบบจัดหนักแล้วก็อาหารอีสานนะครับเป็นชีวิตจิตใจของลูกสาวแล้วครับกับสามีสวีเดนนะครับหลงไหลในการกินผักและอาหารไปด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยัง ทำคลิปทำหยังนะครับให้แฟนเพจได้เบิ่งติดตามตลอดครับทำกันได้บ่ได้ลงก็สิมีคนทักไปถามนะครับว่าเป็นหยังคือบ่ลง นี่แหละครับตอนนี้เฮ็ดอีหยังก็ดังนะครับมาร่ำรวยแล้วก็ มาจ้างหมอลำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับ ก็หมอลำสุดฮิตล่ะครับสุดปังบอสบอยศิริชัยครับซอแอนอรดีนะครับ ก็รอข่าวดีนะครับพี่น้องเตรียมเตรียมครับรอฟังข่าวดีครับผม